ศาสนาพราหมณ์ เกิดในประเทศอินเดีย ก่อนพุทธศาสนาประมาณหนึ่งพันปีขึ้นไป พระพุทธเจ้าขณะยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ได้ไปศึกษาคำสอนของศาสนาพราหมณ์ จนจบไตรเพท จบโยคะ และหมดคำสอนของอาจารย์ ศาสนาพราหมณ์ไม่มีองค์พระศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาที่เป็นมนุษย์เหมือนศาสนาอื่นๆ แต่ก่อรูปขึ้นจากลัทธิบูชาธรรมชาติ
ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู นับว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ ไม่อาจนับจำนวนที่แน่นอนได้ เพียงแต่ประมาณเวลาได้เท่านั้น
ถือ ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา นับถือพระเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าที่สำคัญได้แก่ พระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ เทพเจ้าทั้งสามองค์มีหน้าที่สัมพันธ์กับศาสนา เน้นการประกอบพิธีกรรมเพื่อบูชาและสรรเสริญเทพเจ้า ผู้ที่ผู้ที่อยู่ในฐานะสูงสุดเป็นผู้นำทางความเชื่อศาสนา
คัมภีร์ทางศาสนา คัมภีร์พระเวทมีสามคัมภีร์เรียกว่า ไตรเวท
พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูจะแบ่งเป็นสี่หมวดดังนี้ค่ะ หนึ่ง กฎสำหรับวรรณะ การแต่งงานจะแต่งกับคนนอกวรรณะไม่ได้ อาหารการกิน วรรณะที่ต่ำกว่าจะปรุงปรุงอาหารให้คนในวรรณะที่สูงกว่ากินไม่ได้ อาชีพต้องประกอบอาชีพของแต่ละวรรณะ สอง พิธีประจำบ้านหรือพิธีสังสการ ผู้ที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ต้องทำ สาม พิธีศาสตร์ เป็นการทำบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ทำในเดือนสิบ แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำ การทำบุญนี้เรียกว่าการทำปิณฑะ สี่ พิธีบูชาเทวดา แตกต่างกันไปแต่ละวรรณะ
เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลที่พวกเราได้ตั้งใจรวบรวมและนำเสนอให้กับเพื่อนๆดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบกันนะครับและหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดเนี่ยพวกเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แค่น่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแค่น่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปขอโทษบางครั้งชอบเอาแต่ใจทำตัวไม่ดี